สวัสดีค่ะศรีสุดาชาแนลวันนี้นะคะ เรา นั่งอยู่ข้างๆกับสาวสวยนะคะ นักร้องประจำค่ายสิงโตยิ้มใช่ไหมคะ พี่ไก่ฟ้าพรสวรรค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดี FC ของ
ศรีสุดาชาแนล
ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจ
ได้มาคุยกันบ้างทักทายกันบ้างนะคะ
ใช่ไหมคุยกัน ค่ะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวอะไรอะไรนี่ขออนุญาตสัมผัส
อ๋อ
อะไรคะพี่ไก่คะ
อันนี้หมวกประจำบริษัทของเราค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหสิงโต
ใช่ไหมคะสิงโตยิ้ม
ยิ้ ม น่ารักเชียวนะคะ
มีสองสีในห้างบอกว่าไก่ต้องเอาไว้ใช้สองสีเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
สิงโตยิ้มเนี่ยมีศิลปินอยู่มากมายเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะผลิตศิลปินออกมาสู่สายตาประชาชนอีกเยอะ
ค่ะ
แต่วันนี้เรามานั่งพูดคุยกับพี่ไก่ฟ้าพรสวรรค์ก่อนนะคะ เพลงที่ได้เพิ่งปล่อยออกไป <laughs> ผิดลิ้นเลยนะคะ เพลงเพิ่งปล่อยออกไปค่ะปังเลยทีเดียวฉันไม่ได้กินหญ้ามันไปพ้องกับไอ้นี่ค่ะพี่ไก่
ค่ะ ขอบคุณ
มันไม่ใช่แค่ซึ้งและหวานเธอ มันไปกัดก่อนหัวใจของใครบางคนไปด้วยใช่ไหมคะ
เอางั้นเลยเหรอ
ค่ะถึงได้ถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้ค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่ไก่เองก็ห่างหายนะคะจาก การร้องเพลงในห้องบันทึกเสียงอย่างเงี้ย ก็โอ้โหถือว่าเป็น10-20 ปีเลยค่ะแต่คือมาปรับกระบวนการเหมือนนับศูนย์ใหม่เริ่มศูนย์ใหม่หมดเลยยาก
เลยว่าเป็นเพลงที่ เข้าสู่หูของนักประกวดร้องเพลงเลยค่ะ <laughs> นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็ได้มายืมสถานที่ของอาจารย์อ้วนนครชัยศรีนี่คือ
ค่ะ
บรรยากาศ
หน้าบ้าน
ธรรมชาตินะคะของห้องบันทึกเสียงอ้วนนครชัยศรีที่
ค่ะ
มีหลายนักร้องหลายท่านเลยมาบันทึกแผ่นเสียงที่นี่ใช้คำว่าแผ่นเสียงเลยเธอเก่าเก่า
ค่ะ ใช้ไม่เป็นไร นั่นแหละค่ะขลังดีขลังดี
ความเป็นลูกทุ่งอะเมื่อก่อนที่จะร้องเพลงอะไรออกมาก็คือเขาจะเรียกว่าอัดเสียงเนาะ
ใช่ค่ะอัดเสียง
บันทึกลงแผ่น
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ปรับเปลี่ยน
เป็นดิจิตอลหมดแล้วค่ะ
ค่ะ กระเถิบมาตั้งแต่เป็นซิงเกิล
โอ้โห
เขาเรียกซิงเกิล
ไม่ต้องเป็นอัลบั้มไม่ต้อง 12เพลงไม่ต้อง10เพลงเหมือนสมัยก่อน
<laughs> อ่า
เดี๋ยวนี้มีเพลงเดียวก็ดังได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็ต้องถามว่า มาร่วมงานกับสิงโตยิ้มแล้วมีทั้งหมดกี่บทเพลงคะที่ นำเสนอคุณผู้ชม
ค่ะ ที่ลงในแอปแดงไปแล้วฉันไม่ได้กินหญ้าก็1เพลงค่ะวันนี้เราก็จะมาถ่าย MV 3เพลงด้วยกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็มีใจฉันเหมือนฟองสบู่แล้วก็อย่าลืมราชสีมา
อืม อ่า
แล้วอีกเพลงหนึ่งนะคะที่คุณอาเสรีรุ่งสว่างได้ร้องไปแล้ว
ค่ะ
เปลวไฟที่ปลายเทียนค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็ทั้ง3บทเพลงนี้ก็คือ บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ค่อยๆทยอยถ่ายทำ music
ใช่ค่ะใช่
นะคะเพื่อเหมือนวันนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นการถ่ายทำ music ของเพลงคิดถึงราชสีมา
ค่ะ คิดถึงราชสีมาแล้วก็ใจน้องเหมือนฟองสบู่ค่ะ
ใจน้องเหมือนฟองสบู่สองเพลงนะคะเต้ยก็เลยแอบมาหาค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้สัมภาษณ์พี่ไก่ฟ้าพรสวรรค์ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ได้คุยด้วยตัวเองเนาะเปลวไฟที่ปลายเทียน
ค่ะ อืมน่ารักมาก ค่ะ
เป็นเพลงเขาเรียกเพลงครูเลยนะคะ
เพลงครูค่ะเพลงครู
ไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายค่ะ
ที่จะร้องให้จบเพลง
ไม่ง่าย
อ่า
จริงๆแล้วเห็นอาคุณอาเสรีเขาร้อง
ค่ะ
โอ้โฮเพราะมากทีนี้ เราก็ร้องเล่นๆตามภาษาเราเนาะแต่พอมาเข้าห้องอัดจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือค่ายคุณภาพค่ะ สิงโตยิ้มผลิตศิลปินที่มีชื่อเสียงมาแล้วมากมายมากกว่า
ค่ะ
40 ปี
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ เพราะเต้ยก็ รู้จักค่ายสิงโตยิ้มเมื่อก่อนเป็นสิงโตคำราม แต่อาชัยก็บอกว่ายังคำรามอยู่
อ้อเหรอ อืม
แต่ว่าเปลี่ยนมายิ้มบ้างนิดหน่อย
ค่ะ
แต่คำรามยังคงอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ายของเมื่อเดิมทีเมื่อก่อนจะเป็นชัยสิทธิ์ประเสริฐ
อาค่ะ
นะคะ เป็นค่ายสิทธิ์ประเสริฐ แล้วฝากคุณผู้ชมไว้บ้างติดตาม
ฉันไม่ได้กินหญ้าเข้าไปชมเข้าไปดูได้เลยเข้าไปฟังได้เลยค่ะ แล้วก็พี่ไก่เองก็มีไลฟ์สด TikTok
อ่า
นะคะก็ชื่อไก่ฟ้านี่แหละค่ะไก่ฟ้าพรสวรรค์
ติดตามได้ช่องทางไหนอีก
ใช่ค่ะแล้วก็แอปฟ้าเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ
ค่ะ
ไก่ฟ้าพรสวรรค์เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ฝากอีกที่จะต่อมานะคะก็3เพลง ไม่ลืมราชสีมาแล้วก็ ฉันไม่ใช่ฟองสบู่แล้วก็เปลวไฟที่ปลายเทียนค่ะฝากไว้สัก4เพลงนะคะก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะเพื่อพี่ได้มีผลงานต่อๆไปเนาะ
เออเนาะเป็นกำลังใจให้กับนักร้องด้วย
ถ้ามีทุกคนสนับสนุนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ
ค่ะให้ศิลปินได้นำบทเพลงดีๆมานำเสนอเนาะขอกำลังใจด้วยจ้ะไก่ฟ้าพรสวรรค์ทุกๆช่องทางเลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ